อย่า ที่รำคาญไอ้เหนื่อย
ฝนตกกันด้วย
เอออันนี้อาจจะเป็น intro ใหม่คลิปเนี่ยให้ปิ่นกรีดทุกคลิปเนี่ย
คอก
กวยปิ่น
เปิดตัวเปิดตัว
ผีชื่อลูคอก
กวยปิ่น กวยปิ่นกวยปิ่น กวยปิ่นกวยปิ่นกวยปิ่น
ข่วยอะไรสัตว์
เฮ้ยอันนี้มี freezing แน่ๆเว้ยเชื่อกูกูสัมผัสได้
เดี๋ยวดู quest นะ
ใช่
ให้ตรวจด้วย อี เอ็ม เอส แล้วก็เอาธูปจุดธูป
เฮ้ยใคร ใครใคร
ผีชื่อรูทคาร์ก
รูทคอก
Give us a sign.
เห็นเธอ
Give us a sign. Are you here? Give us a sign. โอ้ย
ส่วนใหญ่หลังนี้มันจะอยู่ทางซ้ายนะเข้ามาเราอยู่ห้องซ้าย
จริง
น้ำไอ้ปิ่นปิ่น ผีด้วยแก้ว
หา หา
ระวัง เราเราระวัง basement ระวัง basement กูเสียวชิบหายเลย
A few moments later.
วางไว้ดินนท์
คิดว่า
ว้ายแม่งโผล่มาตรงหน้ากู
อะไรอะไร
ไอสัตว์ไอ้เหี้ย
อะไร
อย่างเร็วไอ้สัตว์
มึงเห็นไหมนนท์
เออไอ้เหี้ยตึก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 อ่ะ
แล้ว
Are you here? Are you angry?
เริ่มมาก็เอาเลยฮะ
นี่โคตรน่ากลัวเลยเหี้ย
Are we alone?
หน้าเป็นไงหน้าเป็นไง
เป็นผู้หญิง รูท คาร์
Give us a sign.
รูทคาร์ฮัลโหลรูท คาร์
Give us a sign.
มันก็มันก็มันก็โผล่ทรายมาแล้วไงรูทคาร์โชมี
กูว่าไม่ตอบไอ้เหี้ย
อาจจะอยู่คนเดียวไง
ไม่น่าวะ
Are you here?
เอออะไอไอไอปิ่นพูดเดียวโลนะ
Are you here?
ไม่รู้เลย ที่มันเร็วจังวะ
ไม่เอาแล้วกลัว
อย่างเร็วเออยี่เข้าเข้าบ้านเดี๋ยวแป๊บเดียวแม่งโดดละ
อี เอส เท่าไหร่ อี เอส เท่าไหร่
ไม่รู้
ไม่ไม่ได้ออกมา
เมื่อกี้อะไรดัง อี เอส ดัง หนึ่งเอง อี เอส หนึ่ง เฮ้ยมันเขียน Ghost Writing ยังวะ
ไปดูดิ
ยังยัง
ผีถ้วยแก้วอยู่ไหนวะ
เหี้ยเจ็บคอเลยกรี๊ดไปกี้
กูจ่าย
เอาของก่อนกูกูวางของทิ้งไปหมดแล้ว
เอากล้องไว้ตั้ง เอาเอาอะไรวะเอาเอากล้องไว้ต้องเฮ้ยกล้องไว้ตั้ง
กังไปต่อ เอากังไป
อ๋ออ๋ออ๋อ sorry sorry
เดี๋ยวกูเอาอันนี้ไปด้วยไอ้
เฮ้ย
ยูวี
เอาไอ้ดูเฮียได้
เอากลาง
เอาเฮ้ย
รังสีรังสีอำมหิตไง ยู วี ไง
รังสีความเข้มข้นสูง
<laughs> มันวิ่งเร็วมาก <laughs> มันวิ่งเร็วมาก
พี่ชอบไอ้เหี้ยเอากล้องไว้ต้อง บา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 พี่ยังตอนนี้กู เอ็ม วี พี อีกแล้ว
ผีถ้วยแก้วมันอยู่ไหนอะ
ข่วยกูบอกอูจ่าไอ้สัตว์
Have you to go now?
ไม่มีว่ะ
Take care.
ไม่มี fingerprint เลย
อะไรวะ
เหี้ยหน้าคน
ไอ้กูหลงห้องวะเมื่อกี้มึงหาให้ทั่วดิไอ้เหี้ยในห้องรถมียัง
ไม่มี
มันมันมันมีทุกเกมไม่ใช่เหรอวะมันไม่ได้ไอ้นี่
อ๋อนี่ไงกระดูกมาถ่ายกระดูกดิในห้องครัวเนี่ยเนี่ยคนกินกระดูกเหลือเอาไว้เนี่ยมา
ไม่รู้ใคร ปีกบนของคนเหรอ <chuckles> คนมีปีกบนเปล่าวะ
เออปีกบนคน
ไหนวะ
มาอยู่นี่บนจาน
ภารกิจมีอะไรบ้างวะ
โอ้โหกระดูกไม่ขาวจั๊วะเข้าจานเลยสัตว์
กดอีเวนต์ อามาสติ๊ก everyone ผี all แต่ Spirit Box ผมว่าน่าจะไม่ตอบแล้วนะครับ
หาผีหาหานะสังเกตหาไปช่วยกันหา
หาอะไรหาเล่
ไอ หาเล่
ไอ้ฝากฝากเอา smudge stick ไปด้วย
ปิ่นหาเล่ทีนึง
หาเล่
เอาเอาทูบไปแล้วใช่ไหม
หาเล่ หาเล่อะไรวะ
มีกดออฟมีกดออฟมีกดออฟ
เอาทางเราอะ
กดอัพอัพ
เอาทูบไปด้วยใครได้เอาทูบไปด้วย
มามามา
กับไฟแช็กอยู่เนี่ยกดออฟหนึ่งมีโอกาสเป็นน้องแนนบ้างไม่น่ามีมั้ง
กดออฟ
ไม่มีไม่มีโปรตุเกสเฉดอยู่เลย
มึงมึงก็เข้ามาบ้านกูสักคนหนึ่งดิวะถ้ากูเข้าคนเดียวโดนล่าคนเดียว
นั่นแหละ
กลัวอะไร
ทำไง
มึงเป็นตัวเสี่ยงตายไงกูแอคของมาเยอะไอ้เหี้ย
เมื่อกี้ไฟอะไรกระพริบตรงนี้อ่ะ
เอาเฮ้ยไอ้ยพวกมึงไม่หยิบไอ
เฮ้ย กดไลติ้งกดไลติ้งกดไลติ้ง อี เอ็ม เอส เท่าไหร่ อี เอ็ม เอส สี่
Go Writing แบบนั้นผมดูให้เฉดยูเรครับผม
เดี๋ยวเข้าตู้ก่อน เดี๋ยวมันอาจจะ
ต้องมีโอกาสเป็น อี เอ็ม เอฟ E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  M น่าจะขึ้นได้นะ Spirit Box ไม่น่ามี Fingerprint ไม่น่ามี
รังสีความเข้มข้นสูง
เอ้ยดูหน่อยได้ป่ะว่าอุณอุณหภูมิเท่าไหร่
อุณหภูมิเหรอ
ไม่ไม่ฟรีนะ
ไม่ฟีถ้าฟีจะมีควันออกปากแต่กล้องเกิดแค่สองเว้ยตอนนี้กล้องเกิดแค่สองสองชัตเตอร์เท่านั้น
ไม่ไม่ตอนนี้อุณหภูมิเท่าไหร่อ่ะ ตอนนี้ตอนนี้ E
เอ้ย quest เสร็จหมดแล้ว quest เสร็จหมดแล้วนะ
E E มันมีโอกาสขึ้นอยู่เป็นสี่อ่ะ
เจอแล้ว
เราจะไปเลยก็ได้นะ
จบแล้วบอกนะ
เฮ้ยยัง
อี เอ็มเอส
ฮะ
อ๋อแล้วใครโดนกดอีเวนต์วะ
อีเอ็มเอสสี่
เหลืออะไรอะ
มีคนโดนด้วยเหรอ
อี เอ็ม เอฟ
เอากั้งไม่ต้องเอ้ยเฮีย
มีคนอีเวนต์ด้วยเหรอตอนเนี้ย
น่าจะไฟกระพริบมั้งเอ้ยใครใครอยู่ใคร
ไม่
เหลือแค่อีเอ็ม
ใครอยู่แล้วกับกูวะ
เอฟ แล้วจริงเหลือแค่อีเอ็ม
ใครอยู่แล้วกับกู
เอฟแล้ว ใครก็ไม่รู้
ไม่ใช่กูไม่ใช่กูแน่ๆ
หยิบหยิบการเขียนไปได้ได้ปะมือมือว่างปะ
ได้ได้
เออจะได้อะไรออกไล่อีกอย่างละ
จ๊ะเอ๋
แห่ไอ้ปิ่นเอ้ย
จ๊ะเอ๋ครับ
เวลาเฮ้ยลาเฮ้ย
เฮ้ย
หยอกหยอกไอ้ควาย
ไอ้เหี้ยกูเข้าตู้แล้วเนี่ยสัส จ๊ะเอ๋ สวัสดีครับ มีใครอยู่ไหมเอ่ย
สวัสดีครับ ท่านสมาชม
Are you here?
สสมาชมไอ้เหี้ย
ท่านสมาชิกสมาคม
How old are you? How old are you?
How O I
Kill me.
How O N เอ้ยมันกด B หรือ V นะ
Me. Kill me.
ฮัลโหลฮัลโหล ฮัลโหล
ไม่ตอบไม่ตอบเซอร์ สปิริตบอกไม่ตอบแน่ๆเจ้า
เฮ้ยฟีดเหรอฟีดเหรอ ฟีดฟีดฟีด
เฮ้ย ฟีดเหรอ
ใช่ใช่ใช่
โอเคเชด ออกกลับเลย
ไม่เอาถ่ายรูป
ไอปินยืนนิ่งไอปินหลุดไอปินหลุดปินยืนนิ่ง
ถ่ายอีกแล้ววะไม่มีประโยชน์แล้ว
บ้ากูอันนี้อยู่
ยูเลครับผม freezing สวย
ไปถ่ายรูปก่อนดี
ถ่ายรูปถ่ายรูป
มึงถ่ายนะเดี๋ยวกูยืนยืนให้กำลังใจอ่าได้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 
เมื่อกี้มาถ่ายรูปด้วยกัน
แดกยาก่อนเฮ้ย
ไป
โดบเลยกันมีอยู่สามขวดเนี่ยอ่ะ ชวบ
นึงกูนี่ก่อน
<laughs> ลาก่อนนะยาที่รักกูโดบหมดแล้ว
อ้าว
อ้าวทำไมกูไม่เห็นได้อะไรวะกู
เฮ้ย
not yet เอมันไม่มีผีนะ อะไรบ้างนะกดออฟ
ค่าสติ สติเต็มร้อยไอ้เหี้ย
ที่กดออฟมีอะไรบ้างนะ
กด off กด writing แล้วก็
โคไรติ้งฟีซิ่ง
freezing ไปเข้าบ้านมามีใครอยู่ในบ้านปะ
กู
ไปไปหาผีถ้วยแก้วเลย
Fuck you Kill us fuck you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  kill us fuck you fuck you fuck you hunt hunt me hunt us fuck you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 
ไปตรงนู้นดิสปี
ดาวมันเด็กกระโปรง
fuck you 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 ไอ้เหี้ย fuck you fuck you
เหี้ยเหี้ยนั่นแน่เลยกี้
fuck you fuck fuck you
Fuck
you us fuck you
motherfuck motherfuck
fuck you how are you fuck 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 you
ฉันฉันไม่เคยเจอ เหงา
you us
ไม่คิด
ทำไมไม่ลาเกีย
เลย Come on น่ะ Come on ควันตกใจควัน ว้ายไฟตกใจหมดเลยไม่ อาวู
แล้วลาเล่นแล้วสินะ
วูดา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 อะไรประโยชน์วูดาวูดา Come on show me kill my friend not me okay
ทำไมผีถ้วยแก้วหายากจังวะ
แง เรียบร้อยครับผู้ชนะได้แก่นนทนินนะครับ เอ้ย show us hunt us hunt us
มันชื่ออะไรนะแดเนียลเทเลอร์เหรอ
hunt us
รูท ค้าง
Taylor Swift
รูทคาร์กโชมี
เอ้ยอันนี้มันตาที่แล้ว
คาร์กรูทคาร์กมาเดฟักเกอร์
เฮ้ยหันแล้วเฮ้ยหันแล้วเฮ้ย
อันเฮียอะไรสัตว์
เอาเข้าไปถ่ายดิ
ก็เข้ามาดิ
เออเราอยู่
หลุดค้างถูกแล้ว
คาร์กปักกู
ใครใครเปิดประตู ปับ
หลุดค้าง Talk to me I need to hear you need me like I
Talk to me. I need to hear you need.
need Fall for me
ใส่เหี้ยอะไรเนี่ย
ไอ้ปิดโยนี่
เอ้ยไม่ได้ ท่านี้ไม่น่ากลัวมากเลย
ข้างหลังข้างหลังเฮ้ยข้างหลัง ข้างหลังข้างหลัง
นี่น่ากลัวผีอีกเฮ้ย ตาเอ๋
นี่ดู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 
จ้าเอ๋ สวัสดีครับ
เฮ้ยล่าแล้วล่าแล้ว
ไอ้มึง
อ้า ไม่ใช่
ดูรูปเว้ยดูดูรูปดูรูปดูรูป
รูปไหน ไหน
รูปที่กูถ่ายไว้เหี้ยยังสวย
ไหนวะ เวลาแล้วไอ้เหี้ยทิ้งกูไอ้กูเอ้ย
เอา เอาละเอา
กูอะไรจุดรูปไอ้เหี้ย
ไม่เราคือออกมาดูกล้องไงนนท์วันนี้ เฮ้ยด่ามันด่ามันจะได้มันจะได้ไปหาแล้วถ่ายรูป ด่าด่ามันด่ามัน
โอ้ ก็เหี้ยแล้วก็เหี้ยแล้ว
ด่ามัน เอ้ยกดออบอกเออมาแล้ว
ได้กดออฟ
ดูพัก
เอ้ยผีแกนนี่เหรอ
เฮ้ยหมดแล้วเหรอ
หมดแล้วหมดแล้ว
ดูพักอยู่
เฮ้ยนนท์อย่างชัด ไปปิ่นด่ามันดิ
พัก ดูพักฮัลโหล
ด่ามัน
มึงดูดูดูรูปก่อนดูรูปดูรูปก่อนดู
I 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 don't scare you okay you know I don't scare you
รูปก่อน ไอ้ ไอ้ปิ่นไอ้ปิ่นดูรูปดิ ดูรูปดูรูป
กดกดเจ
รูปไหนอะ
กดเจกดเจแล้วดู
ที่กูถ่ายอ่ะ ทุกรูปเลย
รูปล่าสุด
เว้ย บูดาบูดาอะไรประโยชน์
ด่ามันด่ามันด่ามัน
Come on
เอ้ยเอ้ ย
you scare me hello
มิกกี้
ลาหมดแล้วนะ
ถ้าเรากลับเลยไปอะไรวะ
ข้าชอบจริงๆเลย
เออลองดิลองดิ ไม่ได้ไม่ได้ กดไม่ได้
ข้าชอบ
ใช่เหรอ
กดไม่ได้
ข้าชอบ ฉันไม่เคยจะเหงา ไม่คิดถึงเลย <laughs> ไม่กลัวหรอกนะไอ้เก่าไอ้ ล่าแค่นี้ไม่ต้องล่าก็ได้กระจอกชิบหายเลย
อืม
อยากดูกูจะชิวมากเลยชิวเล่นเกมนี้มันไม่น่ากลัวชิว
ให้เราไปหาผีถ้วยแก้วมัน มาเร็วมาเร็วมา
เว้ย นภัสจบยัง
ห้องนี้ก่อนเลย มันเข้าเกมมารอเราเลย
โล โลให้นภัสอยู่เปล่าวะ
ไม่อยู่
เอาไอ้เหี้ยนภัสหลับ
เออนะพัดหลับ มันอาจจะอยู่ในพวกล็อกเกอร์อะเกะดูดี
ฟรีซิ่ง เหยียบเกลือครับ
เหยียบเกลือครั้งแรกครับ
เฉย ไอ้เป็นอยู่ไหนวะ
ๆอยู่ในบ้าน
ก็บอกขโมยรูปแมวนะรูปดอกไม้
ลูกแมว
ขอโทษนะครับขอโทษครับ ไปเถอะเสียเวลา
ไม่เอา
กูปรับโยนการเขียนไว้ให้แล้วนะลาก่อนนะเป็น ไปลงนรกเพื่อลี้ลับฉันจะลงโทษเธอ
เมื่อไหร่มันจะล่าง จะได้ถ่ายรูป
กูหาพ่อกูอยู่ในห้องครัวกับมันเนี่ยสัตว์กูหาไอ้เหี้ยสมุดนั่นอยู่เนี่ย
ต้องด่ามันแล้ว
ที่เสียงอะไร
เออด่าดิ
เฮ้ยมาล่ากูแล้ว
อ่ะอยู่แล้ว แตกมาซะไอ้ที่
กูตาย
ไปดูกล้องดูกล้อง
เออมันกูถ่ายไม่ติดด้วย
ดูกล้อง
อย่า ไม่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 โอ้ทางตันไม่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 
ที่อะไรปิ่นมันมันมันไม่ได้ตามมึงเลยไอ้ปิ่น
เหี้ยเสียง ไม่ได้คลิปแล้วได้คลิปแล้ว
ไหนวะ
ตายยัง
กระจอกไอ้เหี้ย noob noob อยู่ noob
เออ
noob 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 noob
หนูเหี้ย
noob
<laughs> มึงได้แตกสัตว์
noob ไอ้ noob เอ้ย
เสียงกรีด
กระจอก
เย้เด้ปิ่นเย้
ร้องคือ
you noob
เย้
noob
อะไรโอ้
noob มาก
เล่นแบบเล่นแบบเล่นแบบ
noob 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 noob
เหี้ยเป็นวิ่งหนีเหี้ยเราเหี้ยวิ่งวิ่ง
กระจอกที่หายเลยโอ้โหเนี่ยเดินมาข้างนอกกับมันเลยดูดิ ถ่ายไม่ติดสักอันเลยเฮีย
อยากให้แพทใหม่เร็วๆอ่ะอยากให้แพทใหม่เร็วๆ
ไปกับ ฟิล์มหมด โอ้ยเหี้ยแพทใหม่แม่งเล่นยากนะเว้ยมันต้องไปปรับอะไรอีกอะ
ไปปินมาไม่ต้องถ่ายแล้วรีบกลับไปเดี๋ยวคลิปยาวตัดยากมา
ต้องมา แพท แพทใหม่มันต้องไปปรับไฟก่อนเลยเมื่อกี้
มาปินมา
อุณหภูมิไม่แน่นอนนี่ ไปไป เอากางเขนไปสาบเลย
ไปปิดประตูแล้วให้มันล่าอีกรอบนึง
เอออยากโดนล่าอีกรอบหนึ่งว่ะ
เอ้ยเอไปไปเข้าไป
ไปดิ
เข้าไปเข้าไป
เข้าไป
โดนล่าสามคนสามคนพร้อมกันเลยไงโอเคป่ะ
เข้าไปเข้าไป
ได้กูเอากางเขนไปแล้วกัน
เข้ามาดิสัตว์
Fuck you เฮ้ยโย่
เข้ามา เดินมากับกูเลยเดินเดินมากับกูเลยเดินมากับกูเลยมา
What's up What's up เอ้ยอยู่ด้วยอยู่ด้วย เออแน่
อินเดียนาโจน fuck you อินเดียนาโจน
ปินด่าดิกูรออยู่
fuck you
ไปด่าแล้วอยู่ในตู้ไอ้สัส ไอ้ข้อตู้ตู้มันสามารถเข้าได้ไม่ใช่เหรอวะ
รูทคาร์ fuck you show me
เดมอนนี่ทำอะไร
ไอ้เราเราถ่ายปิ่นตาย
อ่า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 เห็นไหม
Fuck you fuck you fuck you รูทคาร์ก ไม่ใช่รูทคาร์กแต่เป็นรูทกาก
เออรูทนู รูทคาร์นู หาก่อน เผื่อจะเจอ
Your mom bitch Your mom bitch Your mom bitch
เมื่อไหร่ยูจะออกมา When you show me
How old are you?
X
Seventy-five.
<laughs> ก็ บอกว่า
I show you seventy-five.
อ่า <laughs> สัตว์ ถามผิดรำคาญนี่
ฉันไม่เคยเชื่อยัง
Show me the money and give me peace.
ถึงเลย เมื่อไหร่ยูจะออกมาสักทีนะ
อันนี้รีบรีบ รีบด่านี่ไหมนะคะรออยู่เฮ้ย
รู้ว่ามันว้าวว้าวว้าวอย่าไหนวะไหนวะ อะไรมันล่าเหรอใช่เหรอ ยูล่าเหรอยูฮัน ฮันเหรอ กระจอกไอ้โง่ อยู่ไหนวะ เดินไปไหนแล้ววะ ว่ามันเดินไปทั่วอะไรไอ้เฮียมันไม่ได้เดินมาหากู มันไม่ได้เล็งกูเว้ย ผีกระจอกเลยไม่เห็นน่ากลัวเลยผีกระจอกเลยไม่เห็นน่ากลัวเลย อ้าว
เออสักทีไอ้เหี้ยมึงจะปักสักทีแตกสักทีเออไอ้สัตว์สวยไอ้เหี้ย เอากล้องไปถ่ายดิ
เอ้ยเอ้ยถ่ายติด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  ถ่ายติดถ่ายติด
เอาไก่ไปต้อง
ถ่ายติดได้ได้สองอย่าง
เอาไก่ไปต้องเฮ้ย
ได้เลยได้เลยได้ไปกลับได้ละ
สัตว์สักทีเอาไก่ไปต้องไอ้เหี้ย
เอ้ยได้สองคลิปเลยสองคลิป
อืมเหี้ยปิ่นแหกปากนักไอ้สัตว์เงียบเลยเป็นไงไอ้เหี้ย ห่วยใจโอกาสกลับมีไม่กลับเอาของสักรอบอ้าจัดให้เฮ้ย อีกที่เถอะ
ผีไม่ต้องกลับผีไม่ต้องกลับ
เป็นไรวะเงียบๆอ่ะเราอ่ะ อะไรหรือเปล่าชักหรือเปล่า ทำไมถึงเงียบอ่ะเราอ่ะ ฮะ ถามไม่เหอะ สัตว์
สามสิบสองบาท